ที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งทางภาคีเครือข่ายจังหวัดเชียงใหม่ก็รวมพลังไทย สร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชาค่ะ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนา นายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เปิดกิจกรรมรวมพลังไทย สร้างครอบครัวชุมชนอุ่นใจ พ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษามหาราชา เนื่องในวันต่อต้านยาเสพติดโลกโดยมีผู้บริหารองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ปลัดจังหวัดเชียงใหม่ หัวหน้าส่วนราชการ คณะครูอาจารย์ นักเรียน นักศึกษา และภาคีเครือข่ายเข้าร่วม ในงานมีกิจกรรมการจัดนิทรรศการต่อต้านยาเสพติด มอบใบประกาศเกียรติคุณแก่องค์กรผู้สนับสนุน กิจกรรม To be Number One แข่งขันวงดนตรีสากล วงดนตรีไทย และการแข่งขันฟุตบอลของเยาวชนเชียงใหม่
ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่ารัฐบาลได้ให้ความสำคัญและยกระดับปัญหายาเสพติดขึ้นเป็นวาระแห่งชาติ การป้องกันและปราบปรามยาเสพติดได้ถูกกำหนดให้เป็นแผนแม่บทสำคัญที่มีผลต่อความมั่นคงของประเทศในระยะ ยี่สิบ ปีเพื่อนำไปสู่จุดมุ่งหมายสังคมปลอดภัยจากยาเสพติดเพื่อเป็นแนวทางการดำเนินงานให้กับหน่วยงานภาคีภาคีที่เกี่ยวข้องในการลดปริมาณผู้เข้าสู่การกระทำผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนำผู้มีส่วนเกี่ยวข้องออกจากวงจรยาเสพติดให้เป็นรูปธรรมเพื่อให้สังคมและประชาชนปลอดภัยจากยาเสพติดได้อย่างยั่งยืน
ค่ะ ก็เป็นการส่งเสริมเยาวชนนะคะ
ค่ะ
ให้ทำกิจกรรมอื่นๆ
อืม
จะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะจะได้ไม่ต้องคลุกคลีกับสิ่งที่เรียกว่ายาเสพติดนะคะ
อืมใช่แล้วค่ะ
มากันต่อค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะโรงเรียนสันติศึกษาค่ะจัดกิจกรรมร่วมปลุกกระแสที่แสดงออกถึงการรวมพลังความร่วมมือในการต่อต้านยาเสพติด ที่โรงเรียนสันติศึกษาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ คนเข้าร่วมกับคณะครูอาจารย์และชาวชุมชนตำบลช้างคลานร่วมกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งอ่านสารการต่อต้านยาเสพติดของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวคำปฏิญาณตนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดพร้อมทั้งมอบประกาศนียบัตรผลงานการวาดภาพวันต่อต้านยาเสพติดโลกและยังเดินรณรงค์ในเส้นทางถนนระแกงถนนช้างคลานถนนเจริญประเทศ
ด้านนายสมศักดิ์หมอกบุญเรืองผู้อำนวยการโรงเรียนสันติศึกษากล่าวว่าการขับเคลื่อนและดำเนินงานผ่านการรณรงค์ประชาสัมพันธ์พร้อมกิจกรรมสอดแทรกการต่อต้านยาเสพติดที่จัดขึ้นเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนและชาวชุมชนในพื้นที่ได้ตระหนักรู้ถึงโทษของยาเสพติดและร่วมมือกันแก้ปัญหายาเสพติดอย่างจริงจังที่แสดงให้เห็นถึงความสมัครสมานสามัคคีในการเอาชนะยาเสพติดในชุมชนอีกด้วยค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนวันต่อต้านยา